กับสวัสดีประจำวันพุธที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันด้วยนะครับเพื่อนๆ มาพบกับผมอีกแล้ว นายซันโว กับช่องนักดื่มริมเส้น วันนี้ฟุตบอลน่าสนใจหลายคู่นะครับเพื่อนๆ คู่ที่ผมคัดมาเป็นแนวทางให้เนี่ย จะมีอยู่ด้วยกัน สอง คู่นะครับ คู่แรกเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าบ้านเรา เป็นการพบกันระหว่างทีมโคเวนทรีพบทีมคาร์ดิฟซิตี้ ราคานี่ครับเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านโคเวนทรีเนี่ยต่ออยู่ที่ราคาปอนะครับ ราคาไหลต่อตามส่ง ส่วนราคาหนึ่งคูณสองออสจาก สามจุดสองห้า ไปเป็น สามจุดสองศูนย์ ส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่สูง สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับ ราคาไหลสูงตามส่ง คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คู่นี้ซันโวฟันธงอยู่รองทีมคาร์ดิฟซิตี้ได้เลยครับ
Nope.
คู่ที่สอง เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลาตีสองบ้านเรา เป็นการพบกันระหว่างทีมแอตเลติโกมาดริดพบทีมปอร์โต ราคานี่ครับเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดเนี่ยต่ออยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกนะครับ ราคาไหลลองตามส่ง ส่วนราคาหนึ่งคูณสองออสจาก สามจุดเก้าศูนย์ ไปเป็น สามจุดเจ็ดศูนย์ ส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ย
Nope.
จะเปิดมาอยู่ที่ราคาสูง สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง ราคาไหลต่ำตามส่ง คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่
Nope.
หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆซันโวฟันธงอยู่รองทีมเยือนทีมปอโต้ได้เลยครับ
ส่วนของการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับซันโวด้วยนะครับ ส่วนตัวของซันโวนั้นดื่มเพื่อการกีฬานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ